เรือนหอ นุ่น-หลุยส์ กดดันมีลูกไม่ง่าย เบรกงานปั๊มลูกปีนี้มาแน่ เรือนหอ นุ่น-หลุยส์ กดดันมีลูกไม่ง่าย ได้สามีหล่อใครก็อิจฉา เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและนักร้องที่คบกันมากว่า 10 ปี ผ่านทุกช่วงเวลามาด้วยกันสำหรับนุ่น-หลุยส์ ตอนนี้บอกเลยว่าพร้อมแล้วที่จะสร้างความสมบูรณ์แบบทางครอบครัว ล่าสุดทั้งคู่เปิดใจประกาศข่าวดีฝากไข่หลุยคุยกับนุ่นไม่อยากให้รอให้มันเป็นปัญหา ถามว่าโอกาสที่จะมีลูกแบบปกติมีแต่เราเป็นห่วงเรื่องของเด็กเกิดมา เลยเลือกเอาชัวร์ดีกว่าสำหรับนุ่นแล้วเราทั้งคู่ไปตรวจเรื่องสุขภาพ นุ่นเองก็มีปัญหาส่วนตัวหลุยบอกเลยว่า สเปิร์มยังดีน้ำเชื้อแข็งแรง ตัวนุ่นเตรียมแล้วหลังจากนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลในเรื่องของมดลูกและปรึกษาคุณหมออยู่ตลอด ก่อนหน้านี้ก็มีอารมณ์ดาวในเรื่องของฮอร์โมนบ้าง แต่เราสองคนก็คุยกันตลอด ตอนนี้ก็ได้ฝากไข่ไว้หลายใบ แต่ขอเอาชัวร์ๆดีกว่า ที่วางแผนมีลูกปีมังกรก็เพราะเรื่องมู ส่วนตัวนุ่นไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ถ้ามีปีนี้ก็คงไม่ทันอยู่ดี ส่วนจะมีกี่คนนั้นไม่ซีเรียสขอให้มีก่อน